ในปีพุทธศักราช 2500 น้อย เด็กหนุ่มวัย 15 ปียืนอยู่ที่หน้าบ้านไม้โบราณ ที่ได้รับมรดกจากคุณตาบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าลึก ในชนบทของประเทศไทย ซึ่งห่างไกลจากความเจริญของเมืองใหญ่น้อยรู้สึกตื่นเต้นและวิตกกังวลในเวลาเดียวกัน เราจะกลับไปทำให้บ้านหลังนี้มีชีวิตชีวาอีกครั้ง น้อยกล่าว ด้วยความมั่นใจขณะที่เขากำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้าน พร้อมกับแม่ของเขาที่ยิ้มให้กำลังใจ บ้านไม้หลังนี้ดูทรุดโทรมและมีรูปลักษณ์ที่เก่าแก่ เนื่องจากมันไม่ได้รับการดูแลมานาน บ้านมีระเบียงไม้ที่มีรอยแตกและหลังคาที่เต็มไปด้วยตะไคร่ เราต้องทำความสะอาดและซ่อมแซมให้ดีนัก แม่ของน้อยพูดขณะมองไปที่บ้านด้วยความวิตก แต่พวกเราจะทำให้มันกลับมาสวยงามได้แน่นอน น้อยเริ่มขนของจากรถเข้าไปในบ้าน พร้อมกับแม่ที่ช่วยกันจัดการสิ่งของในบ้านบ้านยังคงมีความเยือกเย็นและเงียบสงัดเหมือนกับเวลาที่หยุดนิ่งไปแล้ว ดูเหมือนเราจะมีงานมากมายที่จะทำที่นี่ น้อยพูดพร้อมกับมองไปที่เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าที่มีฝุ่นหนาและถุงผ้าปูที่มีรอยขาด เมื่อพวกเขาเริ่มทำความสะอาดน้อยพบกับกล่องไม้เก่าๆที่เก็บของที่ดูเก่าแก่และมีค่ามากมาย เช่น เสื้อผ้าโบราณ รูปถ่ายของครอบครัวที่เคยอาศัยอยู่ที่นี่ และเอกสารที่เต็มไปด้วยฝุ่นเขาค้นพบภาพถ่ายของครอบครัวที่เคยอาศัยในบ้านนี้ ซึ่งทำให้เขาได้เห็นความทรงจำเก่า ฮ่าฮ่าในเย็นวันนั้นขณะที่แสงแดดเริ่มหรี่ลงและบ้านเริ่มตกอยู่ในความมืดน้อยรู้สึกถึงบรรยากาศที่แปลกประหลาดเขานั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นข้างเตาผิงไม้ที่ดูเก่าแก่ และพยายามทำความรู้จักกับบ้านหลังใหม่ ในขณะที่เขานั่งอยู่คนเดียว และพยายามหยุดความคิดถึงบ้านในเมืองที่เขาคุ้นเคยเสียงกระซิบเบาๆน้อยน้อยดังก้องในความเงียบของบ้านเสียงนั้นมาจากมุมมืดของบ้านทำให้เขาตกใจ และไม่กล้านอน ใครอยู่ที่นั่นน้อยถามในความมืดขณะที่เขาเดินไปที่มุมที่เสียงนั้น มาจากแต่ไม่พบสิ่งใด เขาพยายามจะเกลี้ยกล่อมตัวเองให้นอนหลับแต่ความเงียบของบ้านทำให้เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวและไม่สงบจนในที่สุด เขานอนหลับไปด้วยความวิตกกังวล วันถัดมา น้อยตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าแม้จะนอนหลับไปแต่เขายังคงรู้สึกถึงความหวาดกลัวจากคืนที่ผ่านมาหมาย ถึงการที่เขาได้ยินเสียงกระซิบจากความมืดเมื่อเขาลุกขึ้นจากเตียง และเริ่มจัดการกับสิ่งของที่ยังค้างอยู่เขาพบว่าแม่ของเขากำลังทำอาหารอยู่ที่ครัว สวัสดีครับแม่ น้อยพูดพร้อมกับยิ้มให้แม่ เช้านี้อากาศดีมากเลยนะครับ สวัสดีลูก แม่ของน้อยตอบกลับด้วยรอยยิ้ม วันนี้เราจะเริ่มทำความสะอาดส่วนที่เหลือของบ้าน เราจะต้องทำให้บ้านหลังนี้พร้อมสำหรับการอยู่อาศัย หลังจากทานอาหารเช้า น้อยและแม่ของเขาเริ่มต้นทำความสะอาดส่วนที่เหลือของบ้าน พวกเขาทำความสะอาดห้องนั่งเล่น ห้องนอน และห้องครัวที่เต็มไปด้วยฝุ่น และเศษขยะเมื่อทำความสะอาดไปได้สักพักน้อยพบกับกล่องไม้เก่าอีกใบหนึ่งที่ถูกซ่อนอยู่ใต้เตียงเก่า แม่ครับลองดูสิ่งนี้หน่อย น้อยเรียกแม่ของเขาขณะที่เขาเปิดกล่องไม้ใบนี้ออก ภายในกล่องมีเอกสารเก่าๆ หนังสือ และภาพถ่ายที่ถูกเก็บไว้อย่างระมัดระวังน้อยหยิบเอกสารออกมาอ่านและพบว่าเป็นจดหมาย และบันทึกเกี่ยวกับครอบครัวของเขา แม่ลองดูสิน้อยพูด เอกสารเหล่านี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวเรา แม่ของน้อยยิ้มเมื่อเห็นเอกสารเหล่านั้น แต่ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจบางทีเราน่าจะเก็บเอกสารเหล่านี้ไว้ในที่ปลอดภัย เธอพูดอย่างระมัดระวัง และไม่ควรเปิดเผยให้ใครรู้ ช่วงเย็น หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านจนเกือบเสร็จน้อย นั่งอยู่ที่ห้องนั่งเล่นและพยายามปรับตัวกับบรรยากาศของบ้านขณะที่เขานั่งอยู่คนเดียวเสียงกรอบแกรบของไม้ที่เก่าแก่ดังขึ้นอีกครั้งเขาหันไปมองไปที่มุมมืดของห้องและเห็นเงาของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นคนยืนอยู่ที่ประตู ใครกันน้อยถามด้วยความกลัวขณะที่เขาเดินไปที่ประตูแต่ไม่มีใครอยู่ที่นั่น คืนวันนั้น น้อยยังคงรู้สึกถึงความกังวลเขาพยายามหลับตาและผล็อยหลับไปแต่ความเงียบของบ้าน และความรู้สึกถึงบางสิ่งที่อยู่ใกล้ๆทำให้เขาตื่นขึ้นกลางดึก น้อยน้อยเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดูเหมือนจะมาจากด้านนอกของบ้าน เขาตัดสินใจลุกขึ้นและตรวจสอบบริเวณรอบบ้าน โดยเฉพาะที่มุมมืดที่เขาเห็นเงาในตอนเย็นเขาเปิดประตูบ้านออกไปและเดินไปที่ลานหน้าบ้านแต่ก็ไม่พบอะไรผิดปกติ อาจจะเป็นเพียงความฝัน น้อยพยายามปลอบใจตัวเองแต่ความรู้สึกไม่สงบก็ยังคงอยู่ ขณะที่เขากลับเข้าไปในบ้าน และเตรียมตัวสำหรับการนอนหลับอีกครั้งเขาไม่รู้เลยว่าความลับที่รอคอยอยู่ในบ้านไม้โบราณหลังนี้กำลังจะเปิดเผยให้เขาได้รู้ในไม่ช้า คืนถัดไป น้อยนอนหลับไปในความเงียบของบ้านไม้โบราณความรู้สึกที่ว่าเขาอาจจะเคยสัมผัสกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ยังคงค้างอยู่ในใจของเขาเขาเปิดไฟที่หัวเตียง เพื่อให้รู้สึกปลอดภัยมากขึ้น ก่อนจะพยายามหลับตาอีกครั้ง เวลาผ่านไปไม่นาน เสียงกระซิบที่น่ากลัวกลับมาอีกครั้ง น้อยน้อย เสียงนี้แผ่วเบา และเต็มไปด้วยความเศร้าหมองมันฟังดูใกล้ขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เขาตื่นขึ้นและกลัว น้อยพยายามค้นหาต้นตอของเสียง และตามมันไปยังมุมมืดของห้องนอน เขาเปิดไฟที่มุมมืดนั้น และพบกับเงามืดที่ไม่ชัดเจน แต่ในความมืดนั้นเขาสังเกตเห็นรูปร่างของผู้หญิงในชุดไทยโบราณยืนอยู่ที่ประตู ใคร คุณเป็นใคร น้อยถามด้วยเสียงสั่นเทา ผู้หญิงในชุดไทยโบราณเงยหน้าขึ้นและเขามองเห็นใบหน้าที่แสดงถึงความเศร้าและเจ็บปวดเธอพูดด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความทรมาน ช่วยฉัน ฉันติดอยู่ที่นี่ คุณต้องการอะไร น้อยถามขณะที่เขาพยายามสงบตัวเอง และไม่ให้กลัวมากเกินไป ฉันชื่อนางน้อย ฉันเป็นผีที่ติดอยู่ในบ้านนี้มานาน เธอพูดพร้อมกับน้ำตา ฉันถูกฆ่าตายอย่างโหดร้าย และยังไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานนี้ได้ น้อยรู้สึกสงสารและทึ่งในเวลาเดียวกันเขาตัดสินใจที่จะช่วย ถ้าฉันสามารถช่วยคุณได้ฉันจะทำ เขาพูดด้วยความมั่นใจ ฉันต้องการให้คุณเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของฉัน นางน้อยกล่าว คนที่ทำร้ายฉันยังคงอยู่ในหมู่บ้านนี้และฉันต้องการให้ความจริงได้รับการเปิดเผย น้อยสัญญากับนางน้อยว่าจะพยายามหาความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอ และจะช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน ในเช้าวันถัดมาน้อยรู้สึกถึงความจำเป็นในการทำตามสัญญาเขาตัดสินใจเริ่มต้นการค้นหาความจริงเกี่ยวกับนางน้อย และเริ่มสอบถามชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงเกี่ยวกับประวัติของบ้านและนางน้อย การค้นหาความจริงของน้อยเริ่มต้นด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะช่วยให้ความจริงได้รับการเปิดเผย และให้นางงอน้อยหลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับ เช้าวันรุ่งขึ้น น้อยและแม่ของเขาทำงานต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ ในการทำความสะอาดบ้าน แต่ในใจของน้อยมีความรู้สึกที่ค้างคาและไม่สงบเกี่ยวกับนางน้อย และเรื่องราวที่เขาได้ยินจากผีสาวในคืนที่ผ่านมา หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จน้อย จึงเริ่มออกไปสำรวจหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านไม้โบราณ เขาหวังว่าจะสามารถค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนางน้อย และความจริงเกี่ยวกับการตายของเธอได้ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านน้อยพบกับชายชราที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้ข้างทางเขาตัดสินใจเดินไปหาชายชราผู้นั้น และถามเกี่ยวกับบ้านไม้โบราณและนางน้อย สวัสดีครับลุงน้อยทักทายด้วยความสุภาพ ผมเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านไม้โบราณที่ตั้งอยู่กลางป่าและได้ยินเรื่องราวแปลกประหลาดเกี่ยวกับบ้านนั้นมีใครรู้จักนางน้อยบ้างไหมครับ ชายชรามองน้อยด้วยดวงตาที่มีความเคร่งขรึม และสีหน้าของเขาก็เต็มไปด้วยความเศร้าออดบ้านหลังนั้น ชายชราพูดอย่างลังเล มันมีเรื่องราวเก่าแก่ที่ไม่ดีนัก นางน้อยเป็นใครครับ น้อยถามตอบผมอยากรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับเธอ ชายชราหยุดพูดไปชั่วครู่ก่อนจะกล่าวต่อ นางน้อยเป็นสาวงามในหมู่บ้านนี้แต่เธอถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มด และถูกฆ่าตาย โดยชาวบ้านเมื่อหลายสิบปีก่อนบ้านหลังนั้น จึงถูกทิ้งร้าง และมันกลายเป็นที่น่ากลัว เหตุใดถึงมีการกล่าวหาว่านางน้อยเป็นแม่มดล่ะครับ น้อยถามด้วยความสงสัย เรื่องนี้มันซับซ้อน ชายชราตอบ ในสมัยนั้นมีความเชื่อและความกลัวเกี่ยวกับเวทมนต์และสิ่งที่ไม่เข้าใจเมื่อบางสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในหมู่บ้านคนก็จะหันไปหาคนที่ถูกสงสัยว่ามีอำนาจเหนือธรรมชาติเช่นนางน้อย น้อยรู้สึกถึงความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้น และรู้ว่าเขาต้องการทำอะไรบางอย่าง เพื่อช่วยนางน้อย เขาขอบคุณชายชราที่ให้ข้อมูลและขอให้เขาเป็นคนสุดท้ายที่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวนี้ กลับไปที่บ้านไม้โบราณ น้อยเริ่มค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติม จากเอกสารเก่าๆที่เขาพบ ในกล่องไม้ที่เก็บไว้ ซึ่งมีจดหมาย และบันทึกเกี่ยวกับครอบครัวของเขารวมถึงเอกสารที่เขาสงสัยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับนางน้อย ขณะค้นหาเอกสารน้อยพบข้อความบางประโยคที่เขียนเกี่ยวกับความขัดแย้ง และความเครียดในหมู่บ้าน แต่ไม่มีข้อมูลชัดเจนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้นางน้อยต้องตาย น้อยรู้ว่าเขาจำเป็นต้องค้นหาความจริงให้ได้และเปิดเผยมันต่อชาวบ้าน เพื่อที่จะช่วยนางน้อย ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน การค้นหาความจริงของน้อยจึงเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญ เขาจะต้องเข้าไปลึกลงไปในอดีตของหมู่บ้าน และให้แน่ใจว่าความยุติธรรม จะได้รับการกระทำอย่างที่นางน้อยหวังไว้ ในวันถัดไปน้อยรู้สึกถึงความเร่งรีบในการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการตายของนางน้อย เขาตัดสินใจที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เขาได้จากการสนทนากับชายชราผู้นั้น และเอกสารเก่าๆที่เขาพบในบ้าน หลังจากที่เขาเตรียมเอกสารและบันทึกเขาตัดสินใจไปยังศาลาประชาคมของหมู่บ้าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่ชาวบ้านมักจะมารวมตัวกันเพื่อพูดคุย และแก้ไขปัญหาต่างๆ เขาหวังว่าการพูดคุยกับชาวบ้านจะช่วยให้เขาเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับนางน้อยได้ เมื่อถึงศาลาประชาคมน้อยเห็นชาวบ้านจำนวนมาก นั่งอยู่รอบๆเขาตัดสินใจยืนขึ้น และขอให้พวกเขาให้เวลาสักครู่เพื่อฟังเรื่องราวที่เขาได้ค้นพบ สวัสดีครับทุกคน น้อยกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ผมชื่อน้อย และเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านไม้โบราณที่ตั้งอยู่กลางป่า ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนางน้อย และต้องการแบ่งปันข้อมูลที่ผมค้นพบ ชาวบ้านเริ่มมองกันไปมาและมีบางคนเริ่มแสดงท่าทีที่ไม่พอใจ แต่ก็มีบางคนที่แสดงความสนใจ หลายปีก่อน นางน้อยถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดและถูกฆ่าตาย น้อยเริ่มต้น แต่สิ่งที่ผมค้นพบคือมีความผิดพลาดและความไม่ยุติธรรมที่เกิดขึ้นในการตัดสินใจครั้งนั้น นางน้อยถูกกล่าวหาว่ามีเวทมนต์ เพราะมีเหตุการณ์บางอย่างที่ผิดปกติเกิดขึ้นในหมู่บ้าน น้อยกล่าวต่อ แต่จากข้อมูลที่ผมได้มานั้น ไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนว่านางน้อยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้เวทมนต์เลย เสียงพูดคุยของชาวบ้านเริ่มดังขึ้น และมีบางคนเริ่มแสดงความรู้สึกผิดและสงสาร เราไม่รู้ว่าเหตุการณ์เหล่านั้นเป็นความผิดพลาด ชาวบ้านคนหนึ่งพูด และเราไม่เคยคิดว่านางน้อยจะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงเพราะความเชื่อและความกลัว เราต้องขอโทษและทำสิ่งที่ถูกต้อง อีกคนกล่าว ด้วยความสำนึกผิด เราจะต้องจัดพิธีขอโทษให้กับนางน้อย และให้เธอได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับ น้อยรู้สึกถึงความดีใจที่เขาได้ช่วยเปิดเผยความจริง และเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเขาขอบคุณชาวบ้านที่ตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องและยอมรับความผิดพลาดในอดีต ในช่วงเย็นของวันเดียวกันชาวบ้านได้จัดพิธีขอโทษที่บ้านไม้โบราณ เพื่อแสดงความสำนึกผิด และขอให้จิตวิญญาณของนางน้อย ได้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมานที่เธอได้รับ น้อยยืนอยู่ข้างๆในขณะที่ชาวบ้านทำพิธีและเขารู้สึกถึงความสงบ และความพอใจที่ได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อพิธีเสร็จสิ้นนางน้อยปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งในชุดไทยโบราณ ขอบคุณที่ช่วยฉัน เธอกล่าวด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะหายไปในแสงสว่าง น้อยรู้สึกถึงความสงบในใจ และรู้ว่าตนได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องบ้านไม้โบราณกลับมาเป็นสถานที่ที่สงบสุขอีกครั้งและน้อยก็ได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการเปิดเผยความจริง และการให้ความยุติธรรมกับผู้ที่ถูกทำร้าย ในคืนที่เงียบสงบน้อยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดูดวงดาว และรู้สึกถึงความสุขที่ได้ช่วยนางน้อย ให้หลุดพ้นจากความทุกข์ทรมาน หลังจากพิธีขอโทษเสร็จสิ้นหมู่บ้านและบ้านไม้โบราณ เริ่มกลับมามีบรรยากาศที่สงบ และเป็นธรรมชาติ ชาวบ้านที่เคยหลีกเลี่ยงการเข้าเป้าในบ้านไม้ตอนกลางคืน เริ่มกลับมาที่บ้าน เพื่อช่วยในการซ่อมแซมและทำความสะอาด น้อยรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านและบ้านไม้ เขารู้ว่าการเปิดเผยความจริงและการทำพิธีขอโทษ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นเพื่อให้สิ่งต่างๆ กลับมาสงบสุข บ้านของเราตอนนี้ดูดีขึ้นมากเลย แม่ของน้อยกล่าวขณะที่ทั้งคู่ยืนอยู่ในสวนที่เพิ่งทำใหม่ เราเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว ใช่ครับ น้อยตอบ ตอนนี้เราสามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างสงบสุข และเราต้องการให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่ดีสำหรับครอบครัวของเรา ในระหว่างการซ่อมแซมบ้านน้อยได้พบกับความช่วยเหลือจากชาวบ้านที่เคยหลีกเลี่ยงการเข้าไปในบ้านก่อนหน้านี้ พวกเขาเข้ามาช่วยทำความสะอาดและซ่อมแซมบ้านด้วยความเต็มใจ ซึ่งทำให้น้อยรู้สึกถึงความอบอุ่น และความร่วมมือในชุมชน1 เดือนหลังจากที่พิธีขอโทษบ้านไม้โบราณกลับมามีบรรยากาศที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน ชาวบ้านเริ่มมาพบปะพูดคุยกับน้อย และครอบครัวของเขาอย่างเป็นกันเอง ในวันหนึ่งน้อยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้าน พร้อมกับแม่เขามองดูทิวทัศน์ที่สวยงามของป่าและภูเขาที่อยู่ไกลออกไป แม่ครับ น้อยพูดด้วยความรู้สึกที่อิ่มเอิบ ผมรู้สึกดีมากที่ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องและช่วยให้ที่นี่กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ใช่ลูก แม่ของน้อยตอบ เราได้ทำในสิ่งที่ดีที่สุด และตอนนี้เราสามารถใช้ชีวิตที่นี่ได้อย่างสงบสุข ขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้าน้อยรู้สึกถึงความสงบ และความพอใจในใจของเขาเขามองไปที่บ้านไม้โบราณ และรู้สึกถึงความภูมิใจในสิ่งที่เขาได้ทำ บ้านนี้จะเป็นที่ที่ดีสำหรับเราตลอดไป น้อยคิดในใจ และเราจะไม่ลืมบทเรียนที่ได้เรียนรู้จากการเปิดเผยความจริง และการทำสิ่งที่ถูกต้อง การกลับมาของความสงบสุขในบ้านไม้โบราณและหมู่บ้าน ไม่เพียงแต่เป็นการปิดฉากเรื่องราวของนางน้อยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับน้อย และครอบครัวของเขาบ้านไม้โบราณจะกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีและความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับชุมชน